เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นข้อความแบบไหน พรุ่งนี้รับเงินทีเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ใครสถานะเปลี่ยนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรุ่งนี้เตรียมรับเงินเยียวยาทีเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เนื่องจากทบยอดให้ สาม เดือน ครับ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดครับ ได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ทางด้านกระทรวงการคลังครับ ได้อัปเดตข้อมูลโครงการเราไม่ทิ้งกันณวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าขณะนี้โครงการมีความคืบหน้า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้รับสิทธิ์ทั้งหมด สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านราย ไม่ได้รับสิทธิ์ เจ็ดจุดศูนย์สาม ล้านราย โดยมีผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่าน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย ที่คลังกำลังพิจารณามาตรการเยียวยาที่เหมาะสม ขณะที่แฟนเพจ Facebook ถามตอบปัญหามาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ได้โพสต์อัปเดตความคืบหน้ามาตรการเราไม่ทิ้งกัน โดยสรุปข้อความได้ดังนี้ สำหรับคนที่เปลี่ยนสถานะวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสาม จะได้รับการโอนเงินวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม โดยจะทบให้เป็น สาม เดือน คือรอบของเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภามิถุนายน รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับคนที่เปลี่ยนสถานะภายในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด จะได้รับการโอนเงินภายในวันที่ ห้า มิถุนายน โดยรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่เปลี่ยนสถานะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โอนเงินวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ทบ สอง เดือน คือเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม รวม หนึ่งหมื่น บาท ครับสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันว่าได้รับเงินเยียวยามาตรการ ห้าพัน บาทหรือไม่ เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง เลือกเมนูตรวจสอบสถานะแถบสีเทา สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวในส่วนของหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด แล้วคลิกคำว่าตรวจสอบสถานะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ